ไปพี่น้อง สิพาไปค้ำกล้วย ครับหลายคนมีปัญหาเรื่องค้ำกล้วยนะครับ กล้วยตกเครือเราก็ค้ำ ค้ำไว้ครับก็หักคือเก่านะครับ เอามาไปเบิงวิธีค้ำ ที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวที่พาไปครับไป ไปกันเลยครับพุ่นต้นกล้วย ครับ เลือกเอาไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ ที่แข็งแรงนะครับไม้ไผ่ที่แข็งแรง ปักลงครับ เพราะว่าจะเป็นกล้วยไข่หรือกล้วยหอมทองนะครับมันติดต้นน้อย แล้วก็ส่วนมากสิ ก็หักกันนะครับบ่ทันแก่ดี อันนี้ก็แก่เติบแล้วแต่ว่าที่ค้ำไว้ก่อนนะครับ นะครับ เอาเชือกมัด เครือกล้วยนะครับ มัดผูกติดกับหลักไว้ ครับ ถึงต้นมันสิอ่อนแหน่ แต่มันก็สิ อยู่กับหลักนะครับเท่ากับเท่ากับห้อยไว้ บ่ล้มนะครับ บ่หัก